ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัดพาเธอมาให้เจอฉันลมเอ่ยลมเจ้านั้นก็พัดเธอผ่านไป
นิวครับ
คนที่เคยอยู่เคียงแต่วันนี้เขาอยู่ที่ไหนเจ้าลมเอ่ยเจ้าลมพัดไป
เด็กน้อยเด็กน้อยอารมณ์ดีอ่ะลูก
แห่งใด
ดูข่าวเหรอลูกรอ
กันนา
ดูข่าวนะ ดูข่าวอะไรแตงโมยังไม่จบเลยลูกนะ
ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพบ
นั่นน่ะ เออ
เจอผู้คนนับหมื
เอ่
นพัน
อยังไม่จบ
วอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดเธอกลับมา
เออ เออ
นานแล้วนานเท่าไร
เออ ดูข่าว
ยังจดจำทุกคำสัญญาเฝ้ารอคอยสายลมพัดพาเธอมาอีกครั้ง
นะเออ เอว
ลม เจ้าเอ๋ย